แต่ แต่ นะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เดี๋ยว วันนี้เราจะพามาดูเดินดูต้นไม้นะฮะที่ปลูก ที่เราปลูกกัน ว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะที่ใช้เมล็ดฝังเมื่อปีที่แล้ว ลองดูที่มีอะไรบ้าง นั่นก็ต้นมะค่าแต้นะครับผมต้นมะค่าแต้นี่ก็ฝังด้วยเมล็ด ฝังด้วยเมล็ดพันธุ์อันนั้นก็เป็น เป็นมะเดื่อมะเดื่อป่านะฮะ มะเดื่อป่า มะเดื่อป่าแล้วก็ มีหลายๆอย่างนะฮะที่เรา ที่เราใช้เมล็ดพันธุ์หรือที่เขาทิ้งนะฮะ ที่เราเก็บมาอันนี้ก็จะเป็น ทุเรียนนะฮะทุเรียนหมอนทองที่เขากินเมล็ดแล้วที่เขาเอาทิ้งนะฮะ ที่เขาเอาทิ้ง ที่เขาเอาทิ้งแล้วก็มี มะฮอกกานี มะฮอกกานีอันนี้เราก็ ปลูกปลูกได้หนึ่งปีนะฮะหนึ่งปีหนึ่งขวบนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเมตรนะฮะ แล้วก็มี อะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็มีที่ก็มีกล้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นกล้วยไข่นะครับผม กล้วยไข่กล้วยเล็บมือนางกล้วยหอมนะฮะที่เราปลูกแล้วก็มี มีพวกขี้เหล็กพวกอะไรนะฮะ พวกขี้เหล็กพวกอะไรมีพวกข่าพวกตะไคร้นะฮะข่าตะไคร้ แล้วก็มีพวก อันนี้ผักกุ่มนะฮะผักกุ่ม ผักกุ่มแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างนะฮะที่ทยอยปลูกลงแผ่นดินไปเรื่อยๆนะผม ทยอยปลูกลงแผ่นดินไปเรื่อยๆและนี่ก็จะเป็น ชุดนี้ก็เป็นเอ่อ ไม้แดงผักหวานป่านะฮะหลุมเดียวกันไม้แดงผักหวานป่าแล้วก็มีต้นเลียงนะฮะหลุมเดียวกัน แล้วก็มีหลายๆอย่าง หลายๆอย่างนะฮะ นี่แล้วก็ค่อยๆทยอยเติม เติมลงแผ่นดินไปเรื่อยๆนะครับผม เติมทยอยเติมลงแผ่นดินไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นมะเดื่อนะฮะมะเดื่อมะเดื่อป่า มะเดื่อป่านี่แล้วก็ได้เมล็ด เมล็ดจากสหายสายเขียวเอามาให้นะฮะ สหายสายเขียวเอามาให้นี่แล้วก็ค่อยๆ อันนี้ก็ได้หนึ่งปีนะฮะมะมะเดื่อ หนึ่งปีที่เราเพาะกล้ามา เพาะกล้าแล้วก็มี ชุดนี้ก็เป็นอะไร เป็น ไม้แดงผักหวานป่าแล้วก็มี มีเอ่อมะยงชิดนะฮะมีมะยงชิด มีมะยงชิดนะครับผม ไปเดินไปนู่นเดินไปนู่นเดินไปทาง เรา ชุดข้างล่างก็จะมีพวกอีลอกดอกกระเจียวนะฮะชุดข้างล่างที่เรา ที่เราเอา เอา ที่เราเอาเออ ใช้เมล็ดพันธุ์นะฮะที่เขาเขากินแล้วทิ้งนะฮะที่เขากินแล้วทิ้ง อ่านั่นก็เป็น เป็นมะฮอกกานีนะฮะต้นนี้มะฮอกกานี มะฮอกกานี เราก็ซื้อต้นเข้ามานะฮะต้นก็ประมาณสักเจ็ดสิบเซนนะฮะเราก็มาสี่ต้นแต่ตอนนี้ก็สูงขึ้นไปก็นะฮะ ประมาณสักสามเมตรกว่านะครับผมสามเมตรกว่านะฮะ แต่เราก็เอากล้วยนะฮะเอากล้วยเป็นพี่เลี้ยงก็มีกล้วยแล้วก็ แล้วก็จะฝังพวกนี่ฮะก็มีพวกมะม่วง มะม่วงขนุนนะฮะน้อยหน่าที่เราใส่ที่โคนต้นกล้วยนะฮะโคนต้นกล้วย อันนี้ขี้เหล็กนี่เราก็เก็บก้าเก็บ เก็บเบี้ยเล็กๆนะฮะมามาปลูก เบี้ยเล็กๆมาปลูก แล้วก็มี พวกมะค่าแต้พวกอะไรนะฮะที่เรา ที่เราเอ่อค่อยๆทยอยเติมเติมไปเรื่อยๆนะฮะทยอยเติมไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นมะค่าแต้มะค่าแต้กับมะค่าโมงนะฮะอันนี้เราก็เอาเมล็ดนะฮะเมล็ด เมล็ดมาฝังไว้เลยนะฮะที่เราจะให้เขาอยู่ตรงไหนแล้วก็ แล้วก็เอาไว้เลยนะฮะฝังไว้เลยนะฮะมะค่าแต้ก็หนึ่งหนึ่งฝนนะฮะ มะค่าแต้มะค่าโมงหนึ่งฝนแล้วก็มีขี้เหล็ก ขี้เหล็กแล้วก็มีต้นหม่อนนะฮะหม่อน แล้วก็มียางนา ก็มียางนานะครับผมยางนาอันนี้ยางนาแล้วก็ ใส่ ใส่เชื้อเห็ดไปแล้วนะฮะยางนาแล้วก็ใส่เชื้อเห็ดไปแล้ว ใส่เชื้อเห็ดใส่อะไรไปเรียบร้อยนะผมใส่เชื้อเห็ดไปเรียบร้อย แล้วก็ค่อยๆทยอยเติมไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็มีมะค่าโมงมะค่าแต้นะฮะที่เราเอามาฝังไว้ใช้ใช้เมล็ดนะฮะเมล็ดพันธุ์ แล้วก็มีต้นกระบาก แล้วก็ต้นกระบากนะฮะต้นกระบากอันนี้ก็ นี่ก็เป็นต้นกระบากนะผมอันนี้แล้วก็ได้มาจากสวนเขียวหมื่นปีนะฮะหรือ พี่วุฒิหินสร้างนะฮะอันนี้เราก็สั่งมาอยู่ที่สี่สิบต้นนะฮะสิบต้น ต้นกระบากอันนี้ไม่รู้ว่าพี่วุฒิเราได้ลงเชื้อเห็ดมาหรือเปล่า แต่นี้เราก็เอาเชื้อเห็ดมาราดแล้วนะฮะเชื้อเห็ดป่าก็เป็นพวก เห็ดโคนเห็ดเพาะเห็ดไข่เห็ดน้ำหมากนะฮะก็เห็ดละโงกเลยอะไรแล้วก็ พอเชื้อแล้วเราก็มาราดราดไว้ทั้งหมดนะฮะบริเวณนี้แล้วก็ราดไว้หมดแล้ว แต่มันก็จะมีต้นกระบากเก่านะฮะต้นกระบากเก่าที่เป็นเป็นตอเก่านะฮะก็จะ ตอใหญ่อยู่แต่ก็มีเห็ดนะฮะเห็ดก็จะเกิดบริเวณนี้ อันนี้เราก็เอามะค่าแต้มะค่าโมงนะฮะมาอยู่ด้วยกัน กับต้นกระบากนะฮะกระบาก แล้วก็ค่อยๆเอามา มาเติมไปเรื่อยๆนะฮะเติมไปเรื่อยๆ ค่อยๆทยอยเติม แล้วก็มีพวกหน่อไม้พวกอะไรฮะแล้วก็ค่อยๆ ใส่ไปอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นมหาดนะฮะมหาดนกปลูก เป็นมหาดนี่นกปลูกให้แล้วก็มีสะเดานกปลูกให้นะฮะก็มี อะไรหลายๆอย่างนะฮะที่นกปลูกให้ นกปลูกให้เรา อันนี้เราก็ค่อยๆค่อยๆเติม ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะฮะค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ ค่อยๆทยอยเติมนะฮะ อันนี้เราก็ เพาะเพาะเองนะฮะตอนนี้เราก็เพาะพวกกาไม้พวกพันไม้อะไรแล้วก็เพาะเองนะฮะอันนี้ก็พริกพวกอะไรนี่ก็นกปลูกให้นะฮะนกปลูกให้ นกปลูกให้บ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็มี อันนี้ก็เป็นมะค่าแต้มะค่าโมงนะฮะอันนี้ก็ให้ดูมะค่าแต้นะครับตอนนี้เขาก็จะแข่งกับมะค่าโมงนะฮะอันนี้ก็เป็นยอดเป็นยอดของมะค่าแต้นะฮะมะค่าแต้หนึ่งปีมะค่าโมงหนึ่งปีนะฮะอันนี้เราก็ใช้เมล็ดมาฝัง แต่เราก็จะมีนะฮะเราก็จะทำ ทำเอ่อ ท่อทางด่วนนะฮะหรือจะราดพวกจุลินทรีย์หรือพวกเชื้อเห็ดนะฮะแล้วก็ราดราดใส่ท่อท่อนี้เลย พวกเชื้อเห็ดพวกอะไรฮะเราก็ ใส่ได้เลยนะครับผมใส่ได้เลย ตอนนี้พวกพวกพริกพวกอะไรแล้วก็ ไม่ ไม่ต้องได้ ได้ปลูกนะฮะตอนนี้นกปลูก นกปลูกให้ นกปลูกให้แล้วก็มี บริเวณข้างล่างนี่แล้วก็ค่อยๆทยอยฝังกระเจียวหรืออะไรไปนะฮะพวกพืชใต้ดิน อันนี้ก็มีพวกขนุนพวกขนุนนี่แล้วก็เอาเม็ดมานะฮะ เม็ดที่เขาที่เขากินครับผมที่เขากินแล้วทิ้งนะฮะนี่แล้วก็เอาเมล็ดมาอันนี้เราก็มาฝังเลยนะผมเรามาฝังเลยแล้วก็มี มีกระเจียวมีอีลอกนะฮะบริเวณนี้ แล้วก็อันนั้นไป อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นกาแฟนะฮะกาแฟ กาแฟนี่ก็ ยังยังไม่มีลูกนะฮะมีแต่ดอกแต่เราก็อาศัยเก็บ เก็บใบนะฮะกินกับน้ำพริกกินกับน้ำพริกเรา อันนี้ก็จะมีอีลอกดอกกระเจียวนะฮะ อันนั้นต้นอะไร
ยัง
นั่นต้นยางนานี่ก็ราดเชื้อเห็ดไปแล้วนะฮะราดเชื้อเห็ดไปแล้วไปเดินไปนู่น เดินไปนู่นเลย อันนั้นก็เป็นต้นกระบากอีกต้นนะฮะต้นกระบาก นั่นก็เป็นต้นกระบากอีกต้นนึงนะฮะที่เรา ที่เราเอามาอันนี้ เราก็ใช้นะฮะท่อท่อจุลินทรีย์ทางด่วน จุลินทรีย์ทางด่วนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมที่เราทำแล้วต้นไม้เขาก็จะโต โตดีนะฮะโตดีหรือโตเร็ว โตดีหรือโตเร็วนะอันนี้ก็เป็นต้นกระบากนะครับผม อันนี้ก็เป็นต้นกระบากอีกต้นหนึ่งนะฮะที่ได้มาจากสวนเขียวหมื่นปีหรือพี่วุฒิเรานะฮะต้นกระบากต้นนี้ แต่ทีแรกเขาก็จะไม่ไม่ค่อยโตนะฮะทีแรกก็จะประมาณนี้เลยคล้ายๆอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นยางนาที่เราเก็บมานะฮะที่เราเก็บมาแล้วก็อันนี้เราก็มาทำท่อทางด่วน แต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มแตกยอดอ่อนแตกอะไรนะฮะแล้วก็ ค่อยๆนั้นไป แล้วก็จะนี่ครับผมแล้วก็จะใช้ ใช้ท่อทางด่วนนะ
บอกไป
ใช้ท่อทางด่วนก็จะประมาณนี้นะฮะที่จะให้พวก ต้นไม้หรือเอาเชื้อเห็ดเรามาราดนะฮะ อันนี้ต้นกระบากก็จะรู้สึกว่าจะโตดีนะฮะหลังจากที่เราราดเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดป่านะครับผมเชื้อเห็ดป่าเลยอะไรนะฮะก็เริ่มโตนะผมเริ่มโต เริ่มโตดี ก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะฮะค่อยๆเติมไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นพวกพวกพืชสมุนไพรนะฮะก็ค่อยๆเติมทยอยเติมไปเรื่อยๆนะฮะก็จะมีพวก พวกเอ่ออะไรหลายๆอย่างนะฮะ แล้วก็จะมี ไม้เก่านะฮะไม้เก่าก็จะเป็นตะเคาะนะฮะตะเคาะ นี่ก็จะเป็นตะเคาะนะฮะ ต้นตะเคาะก็นี่เลยครับผม ก็ให้คู่กับกอไผ่ไปเลยนะฮะต้นตะเคาะแต่ก็ไม่มีลูกนะฮะต้นตะเคาะ ก็จะให้ดูต้นตะเคาะนะครับผม อันนี้อันนี้ตะเคาะนี่ก็ ลองไปกอดดูดิลองไปกอดดูดิต้นตะเคาะ อันนี้ก็เป็นต้นตะเคาะ ตะเคาะที่กินลูกนะฮะอันนี้ก็เมล็ดนะครับผมใช้เมล็ด ใช้เมล็ดมา มาฝังไว้นะฮะฝังไว้ ใช้เมล็ดมาฝังไว้ ก็มีหลายๆอย่างนะฮะอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นต้นกระบากนะฮะอันนี้ก็เป็นกระบาก
กระบอกเย็ก
อ่ากระบากแล้วก็ลดลาดเชื้อเห็ดไปแล้ว แล้วก็มียางนานะฮะยางนาแล้วก็ ราดเชื้อเห็ดไปแล้ว บริเวณนี้ก็ อันนั้นก็เป็นต้น เดี๋ยว ดูที่ต้นอะไร ต้นพยอมนะฮะ เออนี่ต้นพยอมนี่ต้นพยอม ต้นพยอมอันนี้แล้วก็มีไม้แดง ไม้แดงผักหวานป่าแล้วก็มีชิงชันนะฮะอยู่ในหลุมเดียวกันผมอันนี้เราก็ใช้เมล็ดนะผมใช้เมล็ดมา มา มาเพาะเพาะแล้วก็ใส่ถุงดำอันนี้แล้วก็ แล้วก็ปลูกปลูกปลูกโดยไม่ได้เอาถุงดำออกนะฮะอันนี้เราก็แค่ตัดก้นถุงตัดก้นถุงออก ตัดก้นถุง อันนั้นก็เป็นยางนานะฮะยางนา ยางนาแล้วก็มีพวกน้อยนานะฮะ อันนั้นก็เป็นไผ่ ไผ่กิมซุงนะฮะไผ่กิมซุงอันนั้นแล้วก็ แล้วก็เอา เอาน้ำหมักจุลินทรีย์นะฮะมาราดนะฮะ เดินไปนู้นเนาะ เดินไปนู้น
อืม
อันนี้ก็นี่ฮะเป็นไผ่ไผ่กิมซุงนะครับผมไผ่กิมซุง อันนี้เราก็ใช้ ใช้ หน่อหน่อหน่อที่สวนเรานะฮะมามาฝัง มาฝังแล้วก็ราดรดด้วยจุลินทรีย์น้ำหมักนะฮะสังเคราะห์แสงด้วยแล้วก็ ชีวภาพนะครับผมก็ลำก็จะใหญ่ก็จะโตนะฮะ ก็จะโตก็จะใหญ่ โซนนี้เราก็ใช้ พวกไม้ป่านะฮะหลายๆอย่างเอามาลงนะฮะที่อยู่กับต้นกล้วยก็จะเอากล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะฮะ เอากล้วยเป็นพี่เลี้ยงบ้างแล้วก็อะไรบ้างหลายๆอย่างนะฮะ บริเวณนี้ก็ค่อยๆปลูกไปนะฮะ อันนี้ก็จะให้ดูต้นกระบากนะฮะที่ปลูกพร้อมกัน อันนั้นก็นู่นก็อีกหนึ่งต้นนะฮะต้นกระบาก นั่นก็หนึ่งต้น
มายา
อืมอันนี้ก็ใบก็เริ่มใหญ่นะฮะหลังจากที่เราราดราดจุลินทรีย์น้ำหมัก น้ำหมักแล้วก็มีนี่ก็เป็นกระบากนะฮะอันนี้ก็ชุดเดียวกันนะครับผมกับชุดที่ ที่ก่อนหน้านี้นะฮะอันนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยโตนะฮะอันนี้อาจจะอยู่อยู่ใต้ร่มกล้วยหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะอยู่ อาจจะไม่ได้เจอแสงนะฮะก็จะอยู่ใต้ต้นกล้วย ต้นกล้วยแล้วก็ค่อยๆแต่งแต่งออกนะฮะ อันนี้เดี๋ยวพวกกล้วยพวกอะไรนี้หมด หมดวาระแล้วก็พวกไม้ป่าแล้วก็จะโตนะฮะ ไม้ป่าแล้วก็จะโต นั้นต้นอะไรครับ
ไม่รู้
ยางนา ยางนาหรือเปล่า
กันนะ
อืมยางนานะครับอันนี้ก็เป็นยางนาฮะที่เราค่อยๆเอามาใส่ อันนี้ต้นอะไรอ๋อนี่มะม่วง นี่มะม่วงนะครับ
มะม่วง
อันนี้ก็จะเป็นมะฮอกกานีนะฮะมะฮอกกานี
ไม่เห็นทุกต้นเลย
นี่ก็เป็นมะฮอกกานีนะฮะ ต้นข้างหลังนี่ก็เป็นมะฮอกกานีนะครับผมมะฮอกกานีนี่ก็เริ่มเริ่มทอดยอดแตกยอดนะฮะมะฮอกกานี
อืมหนาว
เริ่มเริ่ม ค่อยๆอันนั้นไปเรื่อยๆนะฮะค่อยๆนั้นไปเรื่อยๆแต่เราก็จะใช้นะฮะใช้ ท่อทางด่วนนะผมใช้ท่อทางด่วนเกือบทุกทุกทุกหลุมหรือทุกต้นนะฮะ ทุกหลุมหรือทุกต้น อันนี้ก็เป็นมหาดนะครับผมเป็นมหาด มหาดบ้างอะไรบ้างแต่เราก็นะฮะทีแรกเขาก็จะไม่ค่อยโตนะฮะอันนี้เราก็ใช้ท่อทางด่วนแล้วก็พวกเชื้อเห็ดป่ามาราดนะฮะเดี๋ยวต้นไม้เขาก็จะ ค่อยๆทยอยโตไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็มีพวกกระบากนะฮะกระบากก็นะครับผมเริ่มเริ่มแตกยอดอ่อน เริ่มแตกยอดอ่อน ก็ อันนั้นไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ไผ่ ไผ่แล้วก็จะใช้ตัวนี้นะฮะไผ่ที่เราก็ขยายไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น กิมซุงนะฮะกิมซุง กิมซุง แล้วก็ขยาย ขยายพวกกล้วยพวกอะไรนะฮะเราตัดแล้วก็มาคุมที่โคลนอันนี้ก็จะกินกินทั้งปีนะฮะก็จะได้กินทั้งปีเลยก็จะได้กินทั้งปีพวกหน่อไม้พวกกิมซุง แต่แล้วก็ค่อยๆตัดพวกอะไรออกไปเรื่อยๆนะฮะไม่ให้มีลำต้นเขาเยอะ ไม่ให้ลำต้นเขาเยอะนะฮะแล้วก็ตัดออกไปเรื่อยๆแต่เราก็อาศัยกิ่งนะฮะกิ่งพวกนี้ แล้วก็เอาไปขยายพันธุ์นะฮะขยายพันธุ์ ก็ขยายก็ ขยายไม่มากนะฮะขยายไปเรื่อยๆแต่เราก็จะเอาพวกซางหม่นพวกอะไรมาลงนะฮะซางหม่น ข้างในบ่อในหลุมนี่ก็จะเป็น เป็นเอ่อพวก ไหลหรือพวกเอ่อไว้ไว้ทำเสื่อนะฮะจะจะเป็นต้นกกนะผมพวกกกพวกอะไร พวกกกพวกอะไรนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็ เพาะกล้าไปเรื่อยๆนะฮะก็กล้าที่ได้หลังจากได้เมล็ดพันธุ์มาก็จะมีพวก มะค่าแต้มะค่าโมงนะฮะแล้วก็มีพวก สมอบ้างอะไรบ้างนะฮะก็หลายๆอย่างครับผมที่เราได้มาแล้วก็ค่อยๆเพาะไปเรื่อยๆนะฮะ เพาะที่ ที่เขากินแล้วทิ้งนะฮะที่เขากินแล้วทิ้งแล้วก็เก็บมาเพาะ เพาะมีมากแล้วก็แบ่งปันนะฮะแบ่งปัน แล้วก็มีพวกหม่อนใบหม่อนพวกอะไรนะฮะใบหม่อน ใบหม่อนก็เอาไว้เลี้ยงหม่อนนะฮะเมื่อก่อน เมื่อก่อนก็จะเลี้ยงหม่อนเลี้ยงอะไรนะฮะบริเวณนี้ ก็เอาใบไปเลี้ยงหม่อนไหมนะฮะไว้ ทำ ทำเครื่องนุ่งห่มนะฮะเครื่องนุ่งห่ม อันนี้ก็จะเป็นยางนานะฮะ ยางนา นั่นก็ยางนาใช่ไหม
ไม่
ใช่ไหมครับ
นะครับ
อืมนั่นก็ยางนาแต่เราก็ราดเชื้อเห็ดหมดนะฮะราดเชื้อเห็ด เพราะเราจะใช้ ท่อทางด่วนฮะท่อทางด่วน
ไม้อะไรเนี่ย
อ๋ออันนั้น อันนั้นอะไร อันนั้นกระบาก
กระบาด
เออต้นกระบาก
กระบาด ไปอย่างเข้ม
เออต้นกระบาก อันนี้เราก็จะใช้ท่อท่อทางด่วนนะฮะที่ ที่ ไว้เติมเชื้อเห็ดหรือเติมจุลินทรีย์นะฮะที่เราเราก็จะจะใส่ทุกต้นนะฮะใส่ใส่ทุกต้นเลยนะฮะแล้วก็หาท่อเก่าๆนะฮะมาทำแล้วก็ตอก เอาไม้ตอกนำร่องแล้วก็เอาท่อไปใส่นะฮะแล้วก็บากบาก
ได้
ก็เหมือนคล้ายๆเติมอากาศให้พวกจุลินทรีย์นะฮะจุลินทรีย์ พวกอะไรไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้พวกไผ่พวกกล้วยพวกอะไรนะฮะ กำลังทยอยทยอยออกให้เราได้กินนะฮะ ให้เราได้กินเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะหลุม ต้นไม้หลุมเดียวนะฮะหลุมเดียวแล้วก็จะ ใส่พวก ต้นต้นพันธุ์หรือต้นไม้นะฮะสี่ สี่ชนิดนะฮะสี่ชนิด
กระบาด
สี่ถึงสามชนิดเลยนะฮะสามถึงสี่ชนิดอันนี้ก็จะเป็น
แต่
ไม้แดง ไม้แดง ผักหวานป่า มะฮอกกานี มะค่าแต้นะฮะ อยู่ในหลุมเดียวกันนะครับผม หลุมเดียวกันก็สี่ สี่อย่างห้าอย่างนะฮะ
กับ
สี่อย่างห้าอย่าง อันนั้นต้นอะไรครับ
ไม่ดู
ต้นเลี้ยง ไม้เลี้ยงนะครับผม อันนี้ก็เป็นไม้เลี้ยงไม้ค่อนข้างจะหายากแล้วนะฮะ ไม้เลี้ยง อันนี้เราก็ได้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 ลูกเข้ามาสามลูกนะฮะ สามลูกเรามาเพาะก็ได้อยู่ที่ประมาณแปดต้นนะฮะ แปดต้น
อะไรนะ
แต่เราก็แบ่งให้สหายสายเขียวไปปลูก อันนี้เราก็เหลือไว้อยู่ที่สี่ต้นนะฮะ สี่ต้น แล้วก็แบ่งๆกันไปกระจายเติมพื้นที่สีเขียวนะฮะ แต่งเติมพื้นที่สีเขียว อันนี้ก็เป็นอะไร ขนุน
เป็นหนูนะ
ขนุนมะม่วง
มะม่วงน้อย
ใช่ไหม
ใช่
ขนุนมะม่วงนะฮะ
ข้าว
ท่อทางด่วน ท่อทางด่วน อันนู้นก็
ลูกก็มีท่อ
อันนี้ก็เป็นกล้วยนะฮะ กล้วยหอม กล้วยหอม กล้วยเล็บนะฮะ แล้วก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆผม ค่อยๆขยายเรื่อยๆ เพิ่มสีสัน
ไป
เพิ่มพื้นดินไปเรื่อยๆนะฮะ อันนู้น อันนู้นก็เป็น เป็นอีซึกนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีซึก
รู้สึก
อี อีซึก อีทึก อีซึกนะฮะ ก็มีหลายๆชื่อนะผม อันนี้เราก็ใช้ ใช้เมล็ดนะฮะ ใช้เมล็ดมาเพาะ
ว้าว
ใช้เมล็ดมาเพาะแล้วก็เอางอกแล้วก็เอาใส่ถุงดำนะฮะ อันนี้แล้วก็มีท่อทางด่วนนะฮะ แล้วก็จะท่อทางด่วนทุกหลุม ท่อทางด่วนทุกหลุม อันนั้นก็เป็นผักเอ่อ หลำตาแดงนะฮะ หรือหรือมะกำ มะกำต้นนะฮะ
อืม
อันนี้เราก็ได้มาจากสหายสายเขียวส่งมาให้นะฮะ มะกำหรือหลำตาแดงนะฮะ มะกำ อันนี้ก็เป็นไม้แดงผักหวานป่า แล้วก็ชิงชันนะฮะ อยู่ในหลุมเดียวกัน นี่แล้วก็ค่อยๆทยอย ทยอยเติมสีสันไปเรื่อยๆนะฮะ เติมไปเรื่อยๆครับผม ค่อยๆทยอยเติมไปเรื่อยๆ อันนั้นก็จะเป็น อันนั้นก็จะเป็นมหาดนะฮะ มหาด แล้วก็ อันนี้ก็เป็นมหาดนกปลูก มหาดนกปลูกนะฮะ มหาดนกปลูกนะครับผม อันนี้นกปลูกให้นะฮะ มหาดต้นนี้
ก็ก็เลย
นกปลูก อันนี้ก็น่าจะสอง สองฝนนะฮะ นกปลูกให้ ก็เริ่มโตนะครับผม เริ่มโต อันนี้ก็จะเป็นผัก ผักเอ่อ อะไรลืมชื่อ <laughs> อันนี้ก็เป็นผักนะฮะ ผัก อันนี้เราก็ได้เมล็ดไปเพาะแล้ว ได้เมล็ดได้อะไรไปเพาะ ได้เมล็ดได้อะไรไปเพาะนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มค่อยๆโตนะครับผม ค่อยๆโต อันนี้ก็เป็นมะฮอกกานีนะฮะ มะฮอกกานี นี่ก็เป็นมะฮอกกานีนะฮะ นี่ก็มะฮอกกานีครับผม ไหนมะฮอกกานีต้นไหนต้นนี้ นี่ต้นนี้ เออนั่นแหละนั่นมะฮอกกานี อันนี้ก็หนึ่งฝนนะฮะข้าวหนึ่งฝน อันนี้ก็เริ่มโตแล้วฮะอันนี้ก็ก็จะแข่งกับต้นเอ่อผักกุ่มนะฮะผักกุ่มนึกชื่อออกแล้วนะผมผักกุ่ม ก็เริ่มนั้นนะฮะตอนนี้ก็เริ่มค่อยๆทยอยไปเรื่อยๆครับผม
อูด
ได้ลูกอะไรครับ
มะกรูด
มะกรูดโอ้เดี๋ยวเอาไปหมักใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปหมักทำทำอะไรน้ำยา ซักผ้า
น้ำแดง สระผม
น้ำยาอเนกประสงค์ น้ำยาอเนกประสงค์ โอเคครับผมก็นี่ฮะอันนี้เราก็เอามาให้ดูนะฮะที่
มะละกอ
เราเพาะแล้วก็ปลูกเองอะไรเองนะฮะก็มีพวกกล้วยพวกอะไรนะฮะหลายๆอย่างตอนนี้ก็เริ่มโตนะฮะ เริ่มโตที่ได้เก็บกินเรื่อยๆก็มีพวกมะกรูดพวกอะไรนะฮะหลายๆอย่างครับผม ที่ได้เก็บกิน ก็ได้เก็บกินหลายๆอย่าง ก็ได้เก็บกินหลายๆอย่างนะ ก็ อันนี้เราก็เอามาให้ดูนะผมเอามาให้ดู อันนี้เราก็เอามาให้ดูนะฮะก็ ก็โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ก็ ขอบคุณครับผมที่รับชม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เดี๋ยว มีอะไรดีๆเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับผม
โอเค
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่รับชม
ที่รับชม